ยไปแต่มาลำบ่มีงานละแต่งหน้ามาแต่บ้าน
โอ้มูเจ้างานหลายบ่
โอ้ยงานหลายแต่บ่มีงานเต้นผู้อื่นไปหาตัดอ้อยจ้ะ
โอ้
อีกกลุ่มนึง
บ่บ่ให้ว่างเลยว่าจ้ะ
บ่อีกกลุ่มนึงก็ไปเอารถซาเล้งไปหาเก็บขยะ
อืมต้องมาหากินซอยกัน
อืมอีนี่
เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะอืมดีแล้วล่ะ เอาหนีบแจ้งแจ้งนะเอามาหยัง เอามาหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวมาจะใส่นี่
มาจากแอฟริกาบ้าน
อีนี่ อีนี่
อะไร
เปียงกูเบิด กูอาศัยมึงเนี่ย
ว่าละจ้างตั้งของเจ้าของบ่มีหยังจ้าจัง กูว่าละตัว มันต้องมาหากู อีหยังก็ได้กูสร้างอีนี่อันซุปอสมเนี่ย
อีหยังอสม
อาศัยหมู
เลยคนนี้
แต่งงานกูแต่งให้
แจ้งแจ้งให้กัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคือเฮ็ดไก่แท้
เอา ปนามันยืมมันซื้อเอาตั้งไงมันน่ะ
โอ้ เหลือหลายๆหั่นน่ะ
เฮ้ยเอาเจียวซ่อนให้ผู้อื่นตัว
โอ้โห
มันเอาไปตะหนองสางมัน
เอา เอาเต้นที่ละบาดเดี๋ยว
เต้นว่าท่านใดเดี๋ยวตรวจสอบความงามก็แน่
ไม่ฮะ ไม่ฮะไม่ฮะ
ผีป่าอ้อยน้ำไข่มา
ผีอยู่ไส ผีผีอยู่ไส
ผีป่าอ้อยอยู่ในเรือนน่ะเนี่ย
เป็นเป็นเป็นนาจังไหน
ตาสวนมูกู้
กูก็บอก
ให้ลืมอยู่
ตาตาไงวะ
ตาไงไงมันจริง
อุ้ย ผีอยู่ในกระจก
นี่ยังสิขึ้นมาทั้งเวที
จังว่าดีแล้ว
อยู่ในกระจกอยู่ในกระจก
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ในกระจก เฮ้ย
กูบอกเลยกูบอกแล้วว่าให้บายเจ้าที่เจ้าทางคนแน่
ว่าถ้าได้มีเงินซื้อเราให้เพื่อนอยู่
ระวังเด้อผีเว้ย ผีผีจะไปซ้อน
พญาสลี เจ้าอย่าเห็นผีอันนึงวะ
ผีหยัง
เอ้ย ผีขี้งก
โอ้มันลงมาลงนี่บ่
เฮ็ดงานเป็นทีมเนาะ แต่อีนี่ละใส่งวดรถให้สู ทีมพวกนี้ละ
เอาที่เดือนต่อไปก็อย่าลืมแล้วว่าทุกวันที่สามสิบของทุกเดือนนะ แต่ว่าเดือนแต่ว่าเดือนกูพานเย็บเก้ามือใจไป
ใจแล้ว
เฮ็ดงานให้มันคุ้มค่าสักวัน
ค่ะ
ที่เฮ็ดหยังต่อไป
เอากระจิเต้นให้เพิ่นกันละเนาะ
เอามันมีชุดชุดมันมีชุดกันยังไง
ไม่ต้องห่วงซุ่มนี่เตรียมมาพร้อม
ดีมีชุดเตรียมมาพร้อมเรียบร้อย
อย่าทวงเด้อมันสิห่วง
สุดมึงตีนี่
เออกระสุดผู้อื่นกูมาสิก้าวใส่
ว้ายกูว่ามันกองกระถิน
ของเก่าถอดทิ้ง อ้าวดนตรี
ดนตรีมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่อนหมาเหยียบรถ โอ้รถเหยียบหมา
โอ้ถือโอกาสเนาะ
ไม่อย่างอีก
ล่ะ
สายใหญ่มาเต้นสายน้อยนั่งแต่งหน้าเฉยเนาะ
ไอ้นี่แม่มึงมาว่าตะกูแท้
ถือโอกาสเนาะ มึงคือมาเต้นน้ำกู ถือโอกาสตอนกูออกมาเต้นแล้วลักแป้งกูแม่นบ่
โอ้โห บัดยามกูมาเต็มมึงคือเป็นลักอาบน้ำของกูเบิด
แล้วบัดนี้คันกูออกมาเต้นมึงไปจังลักโทรศัพท์กูบัดเหงา
เอา
เศร้าเศร้าอย่าผิดกัน
กูเติมกูเติมไว้ตั้งมาร้อยนึงมึงไปจะไปลักโทรของกูออกมึง เต้นเดี๋ยวนี้อย่าเอาเปรียบกัน
มึง มึงอย่าเปรียบกู
มารถสายเดียวกัน
เออเอาเอาโอ้มันสองสายมันสองสาย
ดนตรีค่ะ
สายน้อยกว่านี่
สายน้อย
โอ้ว่าแต่มีสายหน่อยสายใหญ่ นั่น โอ้ย
Music
มันมันคือมันคือนกเต่าฟันแต่
Music ค่ะ
เอ้ย
โดดนะโดด
What's up?
ยังบัด เอาคือบริสอบ
ขอเสียงเลยแล้ว ว้าว โอ้
เออ
เอา เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหยุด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 
เดี๋ยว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 
หยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหางเครื่องลมทับสัน
โอ้
ไม่คือมิดแท้
อันเขาตีลังกาสามทวนสี่ทวนเจ้าของหัวจำดินแล้วตีปั๊บลุก ลุกบ่ได้เลยแม่
เออ เออ
อันขอโทษหลายๆนะอันคุณคุณแม่นกล่ะคุณพอสลี่
ยัง
ไม่ยัง
อันพวกสันมาตะปาอ้อยบ่ท่านได้กินข้าวอยู่
โอ้หิวเข่า
กินอ้อยมาน้ำทางจนปากบวมเบิดนั่น
เออ
โอ้แสดงว่าเป็นลม
โอ้ยยืงซะแล้ว
หิวข้าวหิวไรบุ
วินวินมันออกเข้าไป
อยากอยากกินข้าวบ่ท่า
วินวินค่ะ
อยากอยากกินข้าวก็ลาบไก่บ่
เขาก็ไม่อยากรับใครก็ไม่อยาก
อยากลาบปลาบ่
รับป้าก็ไม่อยาก
อยากลาบเนื้อบ่
รับเนื้อก็ไม่อยาก
เอาอยากหยังอยู่เนี่ย
ก็อยากหา
อุ้ย
ว่ายากขันอยากห้าสิบห้าไปย่างว่าสังกะสีขี่เราห้ากองไว้ไม่ว่าขนมเส้นผสมอยู่
โอ้ยมันบ่เป็นหักแก้วนั้น
ลูก ห้าแบบไหนสัน
คนวินคนโอ้ย
ประทานพรขมานอม
ลูก สิพาไปหากินผู้ชายบาดเสียงมาแล้ว
เออขันกูใต้กูซื้ออยู่
สาธุชนเท่าทั่ว พวกรอฟังทุกๆนายามผมได้ออกใจก่อนแฟน
ลีลาวดีมีแต่หาย อะไรน้ำจะหลวงพี่โอ้ยรักอยู่ในโลกนี้มีน้ำเจ้ามันพูดเดีย
เอ้ย
เอาไปไหม
อืม
ใส่เลวัดอยู่ใส่
เอา
เอา
อยู่นี่
ก็เจ้าตัวเลวัดเขาเป็นนิลาวดี
ยังไงจังหวะเลวัดอยู่นี่
เอาบางทีละนี้ไปบวชมึงดูโว้ยผมว่าท่านฟองกันน่ะนะบ่
อ้าว
พี่นางเอ้ย
มันบ่แม่นหัวข่อยได้เดียวเนี่ยหน้าผากข่อยโอ้ย
เอาพี่ผมดูตัวนี้นะ
เอ้า
อังสุมาลี ฟังเรา โอโตพี่โกบริผัวนางเออ
โอ้ย โอ้ยยังเอาเว้ย
อืมจะเป็นหยอกกันดีเนาะ
คือคน คือคนญี่ปุ่นนะที่โกบริ
เอา
เฮ้ยจะเป็นหยอกกันดีเนาะ
อย่างอีก
มาถึงมองว่าเดี๋ยวนี้ อันใดเดี๋ยวนี้คือเห็นตายุบยับยุบยับ
ไม่หยัง
โอ้ย
ยังล่ะ
อีหามึง
จะไปหยังเด้อ
หมอกูอิจฉาในความรักของกันคู่
มาเล่นน่ะ
ต่อกันนี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย
มันเน็บกันดีเด็ดเนาะ
ไม่อย่างเนาะผู้ฟังเอ้ย
อีหามึง มึงก็มาเปิดโอกาสให้กูเนี่ย
เอามึงก็สิเอาฉันบ่เดี๋ยวนี้
กูก็จะเอาต้นน้ำกูก็เป็นผู้สาวนะสตรีเนาะ
คือบ่ให้สายไงก่อน
บ่ให้กูสายหน่อยกี่
โอ้
โอ้ยจะไป
มันนี่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไม่อย่างเนาะหมอลำเอ้ย
กูสิเล่นเบา
อยากเล่นน้ำ
อยู่ซื่อๆไอ้เอ้ย ไอ้
ไม่ยังอีกบัด
โอ้ยไอ้เอ้ยบ่มักของแห้งเนี่ยบ่
โอ้
เอามึงสิลำเลียงนั่งพัดมีแหงซะบ่บัด
โอ้ย
กูก็มักเนาะโอ้
เขาลำเนี่ย
ย ใช่อย่างคืออยู่ในสเปคแท้
ยังบัด
โอ้ย
เฮ้ยจง
ว้ายโจกเขาไปยังอยู่ดิ
อืม
ยังเราอยู่เนี่ย
ไม่
กวนเขาเฮ็ดหยัง
ไม่ยังคือตาขาวล่ะแต่ว่า
แม่นเบิดตีว่าหัน
ยังอีก
ตัวปีนู้ตัวตายว่าหัน
อะไรก่อน
โอ้ยโอ้นี่หำของใครช่างน่ารัก
เอา ตีก่อนละบัน
โอ้นี่หำของใครช่างน่ารัก
เอา
อยากรู้จักเจ้าของคงผ่องใส ดูบ้องแบวหน้าขยำให้น้ำใจ
เอา
ไม่ใช่ใครเจ้ากำหำค่อยเอง ไอ้สิคน
จางมาป่านางไว้กลางไห้
อย่ากวน เอ้ยลูกแต่นี่ลูกแต่นี่ผ้าม่านกูขาดแล้วผ้าม่าน
อุ้ยแทนที่สิห่วงคนจะได้ไปห่วงผ้าม่านบาด เอาคุณค่าข่อยซะมันหน่อยก็ผ้าม่านแล้วเนี่ย พี่นางเอ้ย
ประมาณประมาณประมาณ
ไม่ยังบัด
อยาก
พี่นางเอ้ยผ้าม่านยังคือเก่า
เล่นสมบทบาทที่นี้เลยเดี๋ยวกูว่ามันไผไปแล้วแท้มันซุ่มกับไทหัวปวกเนี่ย
เอา
ตั้งแต่รอบแรกอะเทื่อนึงแล้ว กะเทยหัวโปกถ้าแปลงโกกโลกเป็นตะยานเต้นนาหานให้ไหลผมแดงผมขาวแตกสวดสวดยามหมอลำยาวเห็นผู้บ่าวเพิ่นทำเป็นเกินอาย ใส่สายเดียวขี้ไข่กระเพาะอืดลืดเฮ็ดตืดปืดเห็นแล้วเป็นตานายยามมีบุญเอิญยางนักกันไล่ไล่ห้องวายวายพวกผู้ใส่ขี่เราโจกเพลิน
เอามากแนวนี้นะ
เต้นหน้าตู้ให้คนหูต่างจุดเด่นเว้าเรื่องเล่นเรื่องมวนบ่มีไผเกินเมาเหล่าขาวพากันย่างเฮินกะเทยพอกะเทินจักสิเอิญละว่าจังได้ดี กะเทยหัวโปกโลกกำลังระบาดงานใดขาดพวกนี้บ่มีสังเสียก้ามปานนักมวยก็ยังอยากเป็นสตรีหัวทอกำปั้นก็มีเต้นหน้าเวทีห้องอยู่วายวาย
พ่อใจล่ะพ่อใจค่ะ
เข้าใจบ่
เข้าใจเป็นอ่ะ
สมบทบาทเนาะ
ค่ะ